สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชางานประดิษฐ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ที่เราเจอกันแล้วนะคะ สัปดาห์ก่อนจำกันได้ไหมเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันไว้ ความหมายแล้วก็รูปแบบของงานประดิษฐ์ใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อถึงขั้นตอนต่างๆที่จะทำให้ผลงานออกมามีคุณภาพ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับทักษะการสร้างชิ้นงานกันนะคะ ทักษะหมายถึงความชำนาญ ซึ่งการประดิษฐ์ชิ้นงานใดๆก็ตาม เราจำเป็นจะต้องใช้ทักษะหลายอย่างร่วมกัน เช่น การตัด การเจาะ หรือการทาสี ทักษะการตัดเป็นความชำนาญในการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือในการตัดวัสดุต่างๆ ให้ขาดออกจากกัน เช่น การใช้กรรไกรใช้สำหรับตัดกระดาษ การใช้เลื่อยใช้สำหรับการตัดไม้ การใช้คีมใช้สำหรับการตัดลวด ทักษะการเจาะเป็นความชำนาญในการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือที่มีความแหลมคม สามารถเจาะวัสดุต่างๆ ให้เป็นช่องหรือเป็นรูได้ เช่น การใช้เครื่องเจาะกระดาษ การใช้เครื่องเจาะตาไก่ใช้เจาะเศษวัสดุต่างๆ การใช้สว่านใช้สำหรับเจาะไม้ และทักษะการทาสีหรือการเพ้นท์เป็นความชำนาญในการใช้สีชนิดต่างๆ และอุปกรณ์ทาสีเพื่อตกแต่งชิ้นงานให้สวยงาม เช่น การใช้พู่กันทาสีชิ้นงานขนาดเล็ก การใช้เกรียงเพื่อทาสีชิ้นงานขนาดเล็ก การใช้แปรงทาสีใช้ทาสีชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ หลังจากที่เรามีทักษะในการสร้างชิ้นงานแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องมีแผนภาพความคิด ซึ่งแผนภาพความคิดเป็นการถ่ายทอดความคิดหรือว่าข้อมูลต่างๆในภาพรวม เพื่อที่จะแสดงถึงการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อยที่สัมพันธ์กัน แล้วนำมาใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนคิดทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยเราจะนำเสนอเป็นข้อความ สัญลักษณ์ ภาพ สี หรือว่าเส้น เช่น การใช้วัสดุเหลือใช้ เราจะต้องมีความคิดต่อไปว่าในท้องถิ่นของเรามีอะไรบ้างที่เป็นวัสดุเหลือใช้ เช่น ขวดพลาสติก เศษผ้า เศษไม้ กระป๋อง หรือกล่องต่างๆที่เราไม่ได้ใช้ ตัวอย่างนี้เป็นการสร้างแผนภาพความคิดนะคะ แผนภาพความคิดจะมีอยู่ 3 แบบ แบบแรกเป็นแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงของข้อมูลเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อยที่สัมพันธ์กัน เช่นความคิดหลักของเรา จะหาวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ความคิดรองต่อไปของเราจะต้องคิดแล้วว่า อะไรบ้างที่เป็นวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ก็จะมีเปลือกข้าวโพด กะลามะพร้าว ไม้ไผ่ เกล็ดปลาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นความคิดย่อยที่สัมพันธ์กันหลังจากที่เราหาความคิดรองขึ้นมาได้แล้ว ก็คืออย่างเปลือกข้าวโพด ความคิดย่อยที่สัมพันธ์กันเราสามารถเอาไปทำเป็นอะไรได้บ้างคะ ดอกไม้ประดิษฐ์หรือตุ๊กตาถูกไหมคะ แล้วกะลามะพร้าวล่ะ ความคิดย่อยที่สัมพันธ์กันมีอะไรบ้างที่เราสามารถประดิษฐ์ได้ แก้วน้ำ โคมไฟ กล่องกระดาษชำระ ต่างหู ไม้ไผ่เป็นความคิดรองที่เราคิดต่อมาใช่ไหมคะ ความคิดย่อยที่สัมพันธ์กันคือเราสามารถนำไม้ไผ่ไปประดิษฐ์อะไรได้บ้าง ก็เช่นกระป๋องออมสิน กระบอกน้ำ เครื่องจักสาน โคมไฟฟ้าใช่ไหมคะ ต่อไป วัสดุท้องถิ่นที่เราหาจากธรรมชาติ ในท้องถิ่นของเราก็คือ เกล็ดปลาที่เราคิดว่าเป็นความคิดรองถูกไหมคะ แล้วความคิดย่อยที่สัมพันธ์กันเราสามารถเอาเกล็ดปลามาทำอะไรได้บ้าง ภาพประดิษฐ์ ดอกไม้ หรือเข็มกลัดใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้แผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดกันนะคะ แผนภาพแบบนี้แสดงให้เห็นถึงลำดับขั้นตอนในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเสร็จสิ้น โดยการเขียนเป็นขั้นตอน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะทำบัตรอวยพรจากธรรมชาติ เราจะต้องมานั่งเขียนก่อนว่าขั้นตอนที่ 1 เราจะกำหนดว่าเราจะทำบัตรอวยพรจากวัสดุธรรมชาติอะไร ขั้นตอนที่ 2 เราจะต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการทำบัตรอวยพรจากวัสดุธรรมชาติ ว่าจะหาจากแหล่งการเรียนรู้ที่ไหน ขั้นตอนที่ 3 เราจะต้องเลือกวิธีการทำบัตรอวยพรจากวัสดุธรรมชาติที่ง่ายแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด ขั้นตอนที่ 4 เราจะมาร่างภาพบัตรอวยพรจากวัสดุธรรมชาติที่เลือกแล้ว แล้วก็ลงมือทำ และขั้นตอนที่ 5 สุดท้ายนะคะ เราจะต้องตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่จะนำไปใช้ มาถึงแผนภาพสุดท้ายนะคะ เป็นแผนภาพความคิดแบบปฏิทินเวลา แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาการหรือว่าวิวัฒนาการของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นจากอดีตไปสู่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบ้านในอดีตของเราก็จะสร้างจากต้นไม้หรือว่าดินเหนียว แต่ว่าในปัจจุบันนี้บ้านของเราสร้างจาก ปูนซีเมนต์เหล็กใช่ไหมคะ แล้วก็วิวัฒนาการมีมากมายเลยค่ะ อีกหน่อยในอนาคตของเราบ้านเราก็จะไม่ต้องใช้แบบ มือเลื่อนมือเปิดแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้ก็มีแล้วนะคะ เริ่มมีแล้วเป็นรีโมทเปิดไฟ รีโมทเปิดประตูอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแผนความคิดแบบปฏิทินเวลาที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาจากอดีตสู่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วสำหรับการทักษะการสร้างชิ้นงานแล้วก็แบบแผนความคิดต่างๆนะคะ ท้ายนี้เราจะมีใบงานส่ง ทำแล้วส่งในไลน์กลุ่มกันนะคะ แล้วก็ส่วนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของกระบวนการของงานประดิษฐ์นะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไว้รอติดตามชมกันในคลิปวิดีโอสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ